กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ไฮเตอร์ออกซี่ ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ห้างแว่นท็อปเจริญ ลอรีเอซอฟแอนด์เซฟ น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh เป๊ปซี่
อ่าเดี๋ยวฟังคะแนนจากทางฝั่งของผมก่อนนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะถ้าหากว่าจะเข้ารอบแน่ๆต้องการอีกเก้าร้อยห้าสิบคะแนน
ครับผม
เก้าร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นนะ
วันนี้ทำดีมาก
จังหวัดที่เข้าไปรอชิงล้านที่สิบหก
แน่ๆแล้ว
จังหวัดสิงห์บุรี ไปรอชิงแน่นอนนี้นะส่วนนนทบุรีตอนนี้
ขาดอีกเก้าร้อยห้าสิบแปดถ้าคิดว่าจะผ่านสุราษฎร์เหมือนกัน ให้เกินเก้าร้อยห้าสิบแปดก็พอนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนะครับผ่านชัดเจนแน่นอน
ต้องขอบคุณจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สัปดาห์หน้าคู่นี้จะต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ในการชิงล้านที่สองของจังหวัดตัวเอง
ในการชิงล้านที่สองที่สำคัญกว่าคือเริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้หลังรายการไปเริ่มโหวตได้เลย
ครับ ฮะ หลังรายการโหวตได้เลยนะครับ
จังหวัดสิงห์บุรีครับพิมพ์หนึ่ง
นนทบุรี
พิมพ์
พิมพ์สองส่งไปที่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกเอาล่ะ
ส่งไปที่ สัปดาห์หน้าครับถ่ายทอดสดนะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงสิงห์บุรีพบนนทบุรีครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋แชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างสิงห์บุรีปะทะนนทบุรี
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่
โหวตให้ชาวจังหวัดสิงห์บุรีให้ได้เงินหนึ่งล้านนะครับโดยการพิมพ์หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ
กลุ่มอยากมีเงินทองกลุ่มอยากจองที่ดิน
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้กับจังหวัดนนทบุรีทีมสองค่ะ
ถ่ายทอดสดแชมป์ตัวจริงเป็นจังหวัดใด โหวตกันได้ตั้งแต่บัดนี้
เพราะชัยชนะที่งดงามคือความสามัคคี